ประเทศ Monaco สวรรค์ของเศรษฐี ประเทศเล็กๆ ที่ขึ้นชื่อว่ามีประชากรเศรษฐีมากที่สุดในโลกต่อหัว และหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่สุดที่ดึงดูดคนรวยจากทั่วโลกก็คือการเก็บภาษีเท่ากับศูนย์ ภาษี0%ที่ทำให้เศรษฐีแห่มาอยู่ Monaco ไม่เก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่มีภาษีจากกำไรการลงทุน ไม่มีภาษีมรดกสำหรับลูกที่สืบสายตรง ไม่มีภาษีทรัพย์สิน เรียกได้ว่าถ้าคุณหาเงินได้เป็นร้อยล้าน ก็ยังเก็บได้ครบๆ โดยไม่ต้องจ่ายให้รัฐ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเศรษฐี นักลงทุน และดาราระดับโลกถึงเลือกมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ แล้วต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะย้ายไปอยู่ Monaco ได้ หลายคนอาจคิดว่าแค่มีเงินเยอะก็พอ แต่ความจริงคือการเป็น Resident ของ Monaco มีกฎเข้มงวดมาก 1. ต้องแสดงหลักฐานว่ามีเงินฝากขั้นต่ำ 500,000 ยูโร หรือประมาณ 20 ล้านบาทไทย เพื่อขอพำนักถาวร 2. ต้องมีที่อยู่อาศัยใน Monaco จะเช่าอพาร์ตเมนต์หรือซื้อคอนโดก็ได้ ราคาค่าเช่าเริ่มต้นประมาณ 5,000 ถึง 10,000 ยูโรต่อเดือน หรือประมาณ 200,000 ถึง 400,000 บาทไทย ถ้าจะซื้อคอนโด ราคาต่อตารางเมตรประมาณ 50,000 ถึง 100,000 ยูโร ซึ่งหมายถึงห้องเล็กๆ อาจเริ่มต้นที่ 60 ล้านบาท 3. ค่าครองชีพสูงมาก ค่าใช้จ่ายรายเดือนของครอบครัว 4 คน เฉลี่ยเกิน 500,000 บาท รถยนต์ส่วนใหญ่ที่เห็นคือระดับซุปเปอร์คาร์ การใช้ชีวิตธรรมดาที่นั่นก็ต้องมีรายได้ต่อปีอย่างน้อย 10-15 ล้านบาท ถึงจะอยู่สบาย ใครบ้างที่เลือกอยู่ Monaco นักลงทุนที่ต้องการหลีกเลี่ยงการเสียภาษี นักธุรกิจที่มีรายได้สูงระดับโลก ดาราและนักกีฬาชื่อดัง เช่น นักแข่ง F1 นักเทนนิส และคนดังฮอลลีวูด คนที่ไม่เพียงแค่อยากรวย แต่ยังอยากใช้ชีวิตท่ามกลางเครือข่ายคนรวยระดับโลก Monaco ไม่ใช่แค่ประเทศที่หรูหรา แต่เป็นเขตเศรษฐีที่แท้จริง ไม่มีภาษีเงินได้ ไม่มีภาษีการลงทุน ไม่มีภาษีมรดกสำหรับครอบครัวสายตรง แต่การจะเข้าไปใช้ชีวิตได้ต้องมีทรัพย์สินขั้นต่ำหลายสิบล้านบาท เรียกได้ว่า ถ้าคุณไม่ใช่เศรษฐีพันล้าน โอกาสที่จะอยู่ Monaco อย่างสบายก็แทบเป็นไปไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Monaco ถูกขนานนามว่า เป็นประเทศที่มีเศรษฐีหนาแน่นที่สุดในโลก หวังว่าตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าทำไมคนรวยถึงเลือก Monaco เป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา ขอบคุณที่รับฟังคุยไปเรื่อย podcast แล้วเจอกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ